สวัสดีครับ คนควายใหญ่ มื้อนี้กับพามาตะลุยบ้านโนนน้ำแทงอีกครับช่วงนี้กับโนนน้ำแทงหลายเพราะว่า เป็นแหล่งที่เกษตรกรเพาะเลี้ยงควายหลายครับแล้วก็เป็นยังไม่ได้เปิดเผยหมองไหนนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับ มาเบิ่งได้บ้านโนนน้ำแทงนะครับแล้วก็มาติดตามเบิ่งผลงาน ความดีเป็นข้อคนไหนพี่พงษ์นี่ข้อพ่อยังดิ
ของพ่อหวนของพ่อสงวนรักญาติ
พ่อสงวนรักญาติกับพ่อยัง
พอยนพอยน
กับพ่อยนนะครับ เดี๋ยว
พ่อสงวนมันโน่นแพง
ไปเบิ่ง ลูก ยางเบิ่งนี้เขาเอิ้น ห้วยหลวงบ่นี่
ครับแมนครับ
นะครับไม่พ่อกับพ่อลูกแสนเพชรอีกครับไม่ได้ตั้งใจนะมาเบิ่งพ่อลูกแสนเพชรอีก3ตัว นะครับแต่ว่ามีตัวเด็ดๆสีใหญ่สีงามส้มแดงไปเบิ่งกันครับสำหรับ FC ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่วงนี้กับที่เลาะเบิ่งตามบ้านนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรเขานะครับ ก็ไปเบิ่งกันครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อมาอยู่ใกล้ๆยิงใกล้ๆเนี่ยแนะนำตัวผ่านชื่อจากบาทจะพ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับผมก็ซื้อพ่อสงวนรักญาติบ้านน้ำแทงนะครับ
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องไงจะไม่ต้องเขินกล้อง
บ่เบิ่งควายพี่ละเขามา แย่งควายชนได้แก่
ไม่ต้องย่านแต่มาสวนผมอยู่แล้วตัวนี้ พ่อสงวน เป็นพ่อครับพ่อ
เดี๋ยว มา ที่ข้าขี่ไปแต่งงานอยู่เนี่ย
โอ้ขี่ไปแต่งงานอ่ะพ่อสงวนนี่เบอร์โทรศัพท์ป่ะ
นี่ครับมี
เบอร์อะไรครับพ่อ
087
087
782
782
1709
1709พ่อสงวนเนาะเลี้ยงควายมาโดนแล้วบอกพ่อ
ก็เลี้ยงมาแตะโดนแล้วล่ะจ้ะพอตะแม่พุ่นละ ก็จับพันธุ์มาเรื่อยๆพัฒนาพันธุ์มา
บ่
ก็เขาก็พ่อนี่
พ่องามเลยวะนี่
พ่อลูกคนเสือมากก็ได้ไปทับน้ำฟัน ลูกมันลูกแสนเทพ
แสนเพชรครับแสนเพชร
แสนเพชรบ่
บ้านอยู่ใกล้กัน
มาอยู่ใกล้กันได้ไปทับน้ำฟัน
บ้านนี้เป็นไงพลงานบอกแสนเพชรบ่นี่
ก็ถือไก่อยู่แล้วบ่ค่าเปิดก้าไฟหรอก ถือไก่อยู่
มาเบิ้งครับบ่นี่เบิ้ง ซื้อแต่พ่อสาวนี่
อีเพี้ยนสิเลียตัว
เพนสิริเบิ้งเพนสิริครับเบิ้งหน้าตาของลูกแสนเพชรครับนี่ เบิ้งตาแก้ม
เยี่ยมงามนะแม่เยี่ยมงามเยี่ยมงามลูกเยี่ยมงาม
แก้มจ้ำเอายืนครับลูกยืนสวยลูกยืนสวยลูกเล็กเพชรสิริ
นี่ครับบ้านะฮะ
เบิ้งอ่องครับ
เยี่ยมงามลูกเยี่ยมงามเยี่ยมงาม
โอ้ตัวนี้ออกอ่องสามได้แม่
เออเยี่ยมสวยเยี่ยมสวยเยี่ยมสวย
นะครับสามอ่องได้แม่ครับตัวนี้
สามว่องสามว่อง
แต่ว่าอ่องใหญ่คือพอครับนะครับ หน้าเขา บ่งบอกเอกลักษณ์ของเพชรอุดรครับ
เดี๋ยว
นะครับเบื้องหน้าตาตาซ้ายตาโปปากกว้าง
ครับอ่องนะ
ตัวนี้ เกิดเดือนใดพ่อนี่ปีใด
เกิด25 กุมภา
25 กุมภา ปีนี้กัน
วันนี้ก็ได้2 ปี
2 ปี 3 เดือน
ก็ที่ประมาณกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา4 เดือน
2 ปี
2 ปี 4 เดือน
3 ปี 4 เดือนเนาะ แต่ว่าเนื้อหนังป๊าดใช่ โอ้สวรรค์ละตัวนี้ไว้ตัวนี้ นะครับ งาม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  เป็น2 ปี 3 เดือนเบื้องท้ายเบื้องหางครับบัดนี้ โอ้โห เอาโอ้ยังหางไฟงามฟาด เบื้องอ่างโตเบื้องอาวครับ ลูกแสนเพชรแท้ๆบ่พ่อนี่
แม่น ชั้นสองเลยเนี่ย
เอา อันนี้น้องมันบ่นี่
แม่น
ผมมีแต่ตัวแม่ใช่ป่ะนี่
ตัวแม่
และที่สำคัญครับลูกแสนเพชรนะครับ สะดือจะบตุนเนาะ
แม่น
แม่นบ่พ่อ
แม่น
นะครับแสนเพชรนี่เป็นสายเพชรอุดรที่ให้ลูกเสดือบตุนใส่บเลื่อนนะครับนี่เบิ้ง เฮงอิงติ่งเลยครับแต่ละตัวนมงาม ขาปะปะทุ
โอ้อากาศก็ไว้ละงามๆแล้ว
ว่าอยู่ไม่ได้นอนแซ่นะบาทเนี่ย
เกียกตมไว้นะงามเลย
ครับทีมนี้ลูกสามตัวลูกแสนเพชรเกิดครับแต่ว่ามีแต่ตัวเด็ด
ถ้าตัวน้อยน้อย
ๆนะครับวันนี้เบิ้งตัวน้อยซื้อเลยมาเดี๋ยวพ่อ
ว่าคือ ว่าต้องไม่เขียนให้อยู่ดีซะเนี่ย
ตัวน้อยซื้อเดี๋ยวตัวน้อยนี่
ห้างบ่เป็นห้างบ่หู
ยังบ่หูซื้อ
แม่นโอ้ยอีกระถิน
เอ้า
อีกระถินอีกระถิน
เดี๋ยวสาวกระถิน ป๊าดหน้าตาวงคอย่นดีขนาดเนาะ เกิดเดือนไหนตัวนี้
เกิดตุลายี่วันที่4 ตุลา
โอ้
สูงสิท่วม
119สูง119ละ
สูง119และ20แล้วครับแต่ว่าเนื้อหนังก็ต้องห่วงครับนี่ใหญ่ใหญ่ครับอีนี่ก็ได้
ใหญ่ก็ใหญ่
ใหญ่ก็เย้ย
ตามซ่อมเพื่อนหน่อยมาใหญ่ก็ใหญ่ยาวก็ใหญ่หางดีก็ใหญ่
ตัวนี้ หางดีก็เอื้อยใหญ่ก็เอื้อยใหญ่ก็สุยาง
แม่นใหญ่ก็แม่
สั้น ยกเอื้อยผม <laughs> ยกเอื้อยผมวะ พ่อเรียกเอาแม่ลูกเนี่ย นะครับหน้าตาคือกันแบบโอ้หน้าใหญ่ก็พอครับเนาะ
ก็สิไปเขาบอกปากน้ำเขาอยู่ ลูกปากอยู่มันฟอก
อ๋อตัวนี้บ่
แม่น
ปากปานเทพตัวนี้นะ
บักปังปังบอกเขาเลย
ปานเทพปานเทพลูกปังแปดริ้ว
แม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
เราจะคอกเสียวิเลยตัวนั้น เบิ้งลูกเพิ่นก็เบิ้งหางไปดิปะโถไอ้ไฟแม่เลย
หางไปหลายเพิ่น
คอใหญ่ขวัญดี
เขาก็จะออกก็เรื่อยอีก
เขาก็ดี โอ้ยเอ้ยบางงามดอกขายรถผมว่าเอ้ยนี่ ขายผมนี่ละ
เขาเบิ่มไม่ได้เดือน2 เดือนได้
เดี๋ยวนี้บอกพี่
แม่น
ว่า เบิ่มพระลานบ่ผสมได้
แม่น
ป้าเดี๋ยวนี้ให้ลูกดีเนาะ
อันนั้นตัวมาเขาให้ละ
ผู้ใด
มาโจตัว
เอาหมอโจ
แม่นเป็นลูกพี่ของเอื้อยของลูกชาย
อืม
มาโจน้องหาน
ความสูงกับมา140ได้ไหมเนาะ
แม่น วัดเบิ่งกับลูกเพิ่นละ
สูงซ้ำกันกับลูกเลยไงก็ลูกน้อยนิดหน่อย
มันว่าแต่มันตัวโลกมันคนละสูงกว่า
เดี๋ยวนี้
เทียบกันดีแม่น
โอ้แสดงว่าแม่กับวันเกือบ140
แม่น
เนาะลูกก็139เอาลูกวันนี่
แม่น เดี๋ยว มาแค่เว้ย
มาตื่นธรรมดาแล้วครับ
โลกมันทางยืดขึ้นทางสูงกว่าแม่
โอ้งามครับพ่อเปิดวะจะได้โตนี่
โอ้เปิดว่าเปลี่ยนเปิดว่าเปลี่ยนพ่อบ่เคยเลี้ยงกล้วยเปิด
เนี่ย
แล้วเพิ่นเปิดแล้วฟังก็ดีใจย่างไงเสื้อโลกบอกว่า แล้วเพิ่นเกิดความว่าจะขายกล้วยเสียแก้วสะดอก
โอ้งาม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  ได้อีกหน่อยงามครับเนาะหนังเนื้อหนังไหมป๊าดโต
เนี่ยก็ใหญ่งามก็ใหญ่มันหามันยาม
สันหลังแตกคุยุดีขนาด
สีซ้ำใหญ่ละ
เย่มันถึงแม่เหยียบหางบ่เลยเนี่ยหรือมันสิ
ว่ากันสักที
โอ้ใหญ่งาม ตัวแม่ล้วนๆสามตัวขึ้นมาหาเนี่ยพ่อ
สี่เหรอเนี่ยห้าตัวเหรอ
ลูกตัวไหนลูกอ๋อลูกพ่ออื่นบ่หรือลูกพ่อนี่
แม่นเขาก็จะมาเข้าบัก
แสนเพชรนี่บ่
แสนเพชรนี่แหละนี่มาเข้าแสนเพชรเลย
คือว่าอันทองนี่แล้วพอดีละคันก่อนไปใส่แสนเพชรอีกแล้วพ่อนี่
สิมันม่านมันบ่
นะ
สิมันม่านบ่
โอ้ยก็ว่ามันคักแล้วผม
มันม่าน
มันแล้วเนาะ
บ่ ค่อยๆความสิ
งามครับงามงามงามอ่ะมาดิมา พ่อมาพ่อมา มาเบิ่งอีกตัวครับพอดี
ได้ก็ได้เบิ่งนอนเบิ่ง
แม่ได้นอนเบิ่งของ
บ้านอยู่นี่นะ
เอาละ
เป็น งูกันนั่นแหละมาเรียกกันพ่อชื่อเนี่ยครับพ่อ
เออย่น
พ่อยนเนาะ อยู่บ้านอย่างพ่อ
บ้านหลวงปอ
บ้านดงปอใกล้ๆกันนะครับพ่อมีเบอร์โทรศัพท์พ่อพ่อยน
บ่
เอาท่านโทรหา
เอ้ยโต้น้ำกันนะนี่นั่นนะพ่อ
ผมก็ได้ท่านร่อง
โทรหาบุพี่พงษ์ก็ได้ครับนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยพี่พงษ์ก็จะมีพ่อพันธุ์เนาะ ทีมงานก็จะไปผสมน้ำจากแสนเพชรผมนี่แหละครับ
เพิ่น ผสมน้ำเพิ่นนี่ละ
บัดนี้ก็ตัวนี้ก็ อีลูกแสนเพชรพ่อนี่
ลูกแสนเพชรแล้ว
ตัวพ่อจับอะไรมัน
แสนเพชรที่มาซื้อมันไอ้ตัวเพชรละ
เจ้าเพชรอุดร
นี่ตัวนี้อายุจะปีให้พ่อนี่
โอ้ยปี3 เดือนบ่
ปี3 เดือนไงก็แม่ครับ <laughs> ก็แม่แล้ว สูงดีก็ไม่130กว่าแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
35 36แล้ว
135 36แล้วนะครับ
3 เดือน
นะครับเขากำลังจับเหลี่ยม แต่ว่าเบิ้งครับพอดีอัตลักษณ์แต้มอู้ชัดเจนขนาดคือพอครับ มีไฟมีขีมาด้วยกัน นะครับเบิ้ง
ว่าลูกพ่อบ่
ลูกพ่อครับหน้าตาบ่ดิ
ตัวนึงไม่ไหม
นะครับ โอ้แข้งขาสวัสดีครับเบิ้งแข้งขา
ว่าจริง
ลูกแสนเพชรก็เอาข้อมูลเนี่ยหมุนเนี่ยเบิ้งหางเบิ้งท้ายเพื่อนเนี่ยตัวนี้
ข้าง
เบิ้งความงามดูลูกบอกลูกรอแล้วลูกรอแล้ว
เราไปย่น
ไปไปไป
เอาลูกไป
กล้วยบ่เคยเขา
ไปเคยเขา
ที่ยางอย่างนี้ใส่
เบิ้งครับวันนี้โอ้เบิ้ง
มา
มา
การยืนมายืนเทียบ
เอามาแม่ย่างมาแม่ย่างมาแม่
เบิ้งยืนเทียบกับผมนะครับ
มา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 
เบิ้งหางวันนี้ครับหางที่กันชุดโต กกหางนี่ว่ามัน ใครคือพอครับใครเพียงดีขนาดไหม ตัวใครว่าลึงว่าบือคือพอครับปกติ นะครับ
นี่ผลงานมัน ผลงาน
ตัวนี้ได้ป่ะดิพ่อ
ตัวนี้
เมียอันบอดท้องตัวไหนตัวนี้
แม่มัน พ่อ
เมียท้องก็ตัวนี้
โอ้ยตัวนี้มันพันธุ์ผสม มาเสียวเขาลูกมันเสื่องไหม
เขาว่าท่านเขาว่าท่าน
ลูกไปเสริมคือเด้เอาบ่ไปยัง
ลูก
ลูกออกแล้วค่อยไปเสริมกลับไปเสริมแบบเพจใหม่เด้อ
งาน
ที่ให้ราคาพิเศษดอกทีมงานเก่า
เออ
นะครับ เบิ้งครับลูกแต่ละตัว นะแม่เพื่อนกะใส่ประมาณ30 ถึง 40เนาะ30ปลายพัน40นะครับแม่พัน แต่ว่าลูกแต่ละตัวนี่คือกันว่าทุกตัว เนื้อหนังไม่ต้องห่วงแล้วเพื่อน
งามดีความเยี่ยมงามความ
เลี้ยมตัวดี ตาเขาดี ตามผู้เลี้ยงเบิ้งนี่มันให้ลูกเลี้ยงตั้งแต่แสนเพชรแต่ว่าตามผู้เลี้ยงผู้เบิ้งตลอดเลยเพราะผมก็เอาไปไหม
มันเป็นโรคเลี้ยงง่าย เป็นโรคง่ายกินยาจุ
ได้กินหัวอาหารป่ะนี่
บ่มีหยัง
พ่อหารบ่ค่อยพอ
กินคือวันเดียวควายมันกินหัวอาหาร คือลูกแสนเพชรเนี่ยอัตรา
เป็นไหนผู้หัวหัน
การแลกเนื้อมันจะดีนะครับสายเพชรอุดรนี่ ก็คือเปลี่ยนจากหญ้าเป็นเนื้อได้ดีขนาดครับว่าจะไม่ต้องพึ่งหัวอาหาร นะครับเบิ้งหัวเบิ้งแต่ละตัวเบิ้งรูปมันนี่
เบิ่งแล้วก็ลงไปสิเขา หำบ่มีเบียดหำบ่มีเบียดกันแล้วกัน
งามตรงขนาดครับ
หาดูหามัน
นะครับ
ท่านหำเบียดผ้าก้อยกินแล้ว ครับพ่อนา
<laughs> นี่ก้อยหำก้อยจะหำก่อนได้ยังไง
ท่านหำเบียดก้อยกินแล้ว
<laughs> นะครับต้องใส่กันนี่ลูกแสนเพชร3ตัวเบิ้งเซตนี่ครับนี่
โอเคเดี๋ยวนะ
เบิ้งผู้ใดสนใจก็โทรหาคุณพ่อได้นะครับ โทรหาพี่พจน์ได้นะครับในคลิปเดี๋ยวได้ทีมเบอร์โทรพ่อกับพี่พจน์ไว้ให้นะครับซึ่ง ผมว่ากัน โอ้มาธรรมดาเนาะพี่พจน์เนาะ
แม่นครับลูกคือว่าให้ลูกนิ่งแล้วล่ะ
กำลังเห็นลุงนิ่งเลยครับเบิ้ง3ตัวเบิ้งดีเบิ้งหนาคือกันเป๊ะนะครับ แต่ตัวผู้ตัวแม่ก็อาจจะโอออกสไตล์เพชรอุดรนะครับไม่ได้กว้างหลาย
แม่นะไปไม่อุดร
ตัวผู้แต่ว่าตัวผู้เบิ้งเขาเบิ้งดอกเขาหมดเลยครับ ทางดีขนาด นะครับ อ่ะ เมื่อนี้ก็เบิ้งเตรียมจิวใจแล้วมาบัดนี้ มื่อนี้ต้องขอบคุณพี่พจน์หลายๆนะครับมาปิดคลิปนะพี่พงษ์พี่พจน์พี่พงษ์
พี่พงษ์พี่พงษ์ครับพี่พงษ์ เอาพี่ก็เอา
นะครับพ่อ
โอ
เพิ่นปิดค้ลิปให้กัน
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งพ่อทั้งสองหลายๆนะครับแล้วก็พี่พงษ์นะครับที่พาเบิ้งนะครับสำหรับเพื่อยังไงเพราะว่าพี่น้องเขาจะได้
ซอยเหลือกันขยาย
ขยายวงกว้างจะได้หู้หลายๆนะครับบ่แม่นว่า สิมีจะคนมาอักเอามากดราคาซื้อมาได้นะครับต่อไปเนี่ย
ครับ เราจะได้เปิดกว้าง
ใครเห็นแล้วจะได้เปิดกว้างนะครับใครสนใจบนต้นหนังแท้มาโทรหาพี่พจน์เลยพี่พงษ์เลยเนาะ
ครับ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 
เบอร์โทรพี่พงษ์อีกรอบนะ
0868499361 ครับ
นะครับสนใจควายแถวนี้นะครับมาเบิ้ง
ครับ ครับมาเบิงมาตามติดตามว่าผลงานของแสนเพชรเป็นยังไงเขาส่งลูกเป็นยังไง
มา บว่าจะแสนเพชรทุกตัวเลยพี่นะ
ครับ ครับ
ควายอยู่นี่เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเขาได้การตลาดจะเกิดกว้างขึ้น
แม่นครับครับ
นะบ่แม่นว่าเฉพาะกลุ่มอาที่พูดมาจากร้อยเอ็ดมาจากภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือมาโทรเบิ้ง
ครับ
สนใจพันธุกรรมของควายดีนะครับเพราะว่า ควายอยู่บ้านเริ่มแพงเนี่ยคือพัฒนามาแล้วนะครับ เพิ่นพัฒนาจากพ่อพันธุ์ที่ ค่อนข้างจะมีคุณภาพทุกตัว
ครับ
นะครับ แต่ก่อนแสนเพชรมาอยู่นี่อยู่หลายปี 4-5 ปีนะครับ
4 ปีครับ5 ปีครับที่มาอยู่นำ4 ปี
ทายาทเพื่อนทายาทของเพชรอุดรนะครับเพชรอุดรได้แท้นะครับ อยู่นี่หลาย เดี๋ยวความมาติดตามเบิ้งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์นะครับพ่อคุณพ่อทั้งสองครับครับพ่อครับขอบคุณ
ครับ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 
FC หลายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ